สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง Seven Rooms หนึ่งในเรื่องสั้นสุดหลอนจากแดนอาทิตย์อุทัย ZOO ในปี สองพันห้า จากค่ายผู้ผลิตหนังคุณภาพ Toei Company กับเรื่องราวของสองพี่น้องเคราะห์ร้าย ถูกจับตัวมาขังในห้องปิดตาย มีเพียงทางระบายน้ำที่พอให้เด็กตัวเล็กๆสามารถเล็ดลอดออกไปได้ แต่แล้วเมื่อออกไปค้นหาความจริงกลับพบความสยดสยองที่ทำให้คนทั้งสองต้องขนหัวลุก เปิดเรื่องมาที่พี่สาวและน้องชาย นอนสลบเหมือดอยู่ในสถานที่โสโครกเมื่อหญิงสาวได้สติก็พบว่าตัวเองถูกจับขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเธอปลุกซาโตชิผู้เป็นน้องชายให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลก่อนที่ทั้งคู่จะรู้สึกไม่ปลอดภัยกับสถานที่ที่เปรียบเสมือนคุกแห่งนี้ไม่ว่าจะพยายามพังประตูออกไปเท่าไหร่กลับไม่สะเทือนเลยสักนิดท่ามกลางเสียงร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวของผู้เป็นน้อง เมื่อรู้ว่าไม่มีทางออกไปได้หญิงสาวจึงเลิกใช้พลังงานโดยเปล่าประโยชน์ก่อนบอกให้ซาโตชิกินขนมปังที่วางอยู่หน้าประตูทว่าหนุ่มน้อยกลับไม่กล้ากลืนลงกระเพาะมันอาจมียาพิษปะปนอยู่ก็ได้แล้วจู่ๆซาโตชิก็ปวดฉี่ขึ้นมาเลยเดินไปปลดทุกข์ที่ทางระบายน้ำที่เต็มไปด้วยหนอนชอนชัยจังหวะเดียวกันผู้เป็นพี่กลับสัมผัสได้ถึงสายลมพัดมาจากอีกฝั่งอีกด้านหนึ่งของผนังต้องมีทางออกอยู่แน่ๆด้วยความที่ซาโตชิตัวเล็กจึงเป็นคนเดียวที่สามารถมุดรูออกไปได้แม้ว่ามันจะสกปรกโสโครกเพียงใดแต่หนุ่มน้อยต้องทำใจเสียสละเพื่อไปตามคนมาช่วยท่ามกลางกำลังใจอย่างใกล้ชิดของผู้เป็นพี่หลังจากที่มุดออกไปอีกฝั่งซาโตชิก็พบเข้ากับหญิงคนหนึ่งที่ถูกขังอยู่ในห้องแบบเดียวกันและอีกสองห้องถัดจากนั้นก็พบว่ามันไม่ต่างอะไรไปจากเดิมแต่ละห้องล้วนมีผู้หญิงหนึ่งคนถูกจับตัวเอาไว้ซาโตชิเลยกลับไปเล่าให้พี่ฟังว่ามีผู้หญิงสามคนถูกจับขังแบบเดียวกับเราทุกห้องปิดตายเหมือนกันหมดโดยทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนและถูกจับตัวมาได้อย่างไรพี่สาวก็เลยเสนอให้ซาโตชิลองมุดไปอีกทางแม้หนุ่มน้อยจะไม่เต็มใจทำแต่มันก็เป็นหนทางเดียวที่เพิ่มโอกาสรอดชีวิตไปจากสถานที่โสมมหลังมุดไปอีกฝั่งภาพที่เห็นคือหญิงคนหนึ่งนอนสลบอยู่กลางห้องซาโตชิที่หวังดีก็เลยปลุกให้ตื่นขึ้นแต่เมื่อเธอได้สติกลับตกใจแทบช็อกเมื่อเห็นเด็กตรงหน้า หนุ่มน้อยก็เลยเกลี้ยกล่อมว่าไม่ต้องกลัวผมแค่มาช่วยเมื่อลองมุดต่อไปอีกห้องกลับพบเพียงความว่างเปล่าแต่ห้องถัดจากนั้นมันน่ากลัวสำหรับซาโตชิเป็นอย่างมากมันคือร่างของหญิงเสียสติที่อยู่ในอาการคลุมคลั่งเอาแต่พูดว่าพวกเราจะตายกันหมดมีคนมาฆ่าเราทุกหกโมงเย็นหั่นเป็นชิ้นๆแล้วโยนใส่ทางระบายน้ำเมื่อซาโตชิลองตรวจสอบดูปรากฏว่าจริงอย่างที่เธอพูดมีเส้นผมของมนุษย์ปะปนอยู่ในน้ำหนุ่มน้อยเลยกลับไปเล่าให้พี่ฟังถึงสิ่งที่เห็นจึงรู้ว่าสถานที่ที่เปรียบเสมือนคุกแห่งนี้มีทั้งหมดเจ็ดห้องแต่ละห้องจะมีคนถูกจับขังเอาไว้โดยมีเพียงแค่ห้องเดียวที่ว่างเปล่า สองวันต่อมาหญิงสาวคิดแผนการอะไรดีๆออกเป็นหน้าที่ของซาโตชิอีกครั้งที่ต้องไปขอความร่วมมือจากเหยื่อทุกห้องให้รวบรวมของที่ติดตัวมาคนละชิ้นเพื่อจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างแล้วก็เอากลับมาให้พี่สาวพิจารณาประกอบไปด้วยถุงยางพวงกุญแจยางมัดผมลิปสติกและบัตรเครดิตพร้อมกับรายงานว่าห้องที่เคยว่างบัดนี้มีผู้หญิงถูกจับตัวมาทดแทนโดยคนล่าสุดเพิ่งถูกจับมาเมื่อคืนขณะกำลังวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะจากนั้นผู้เป็นพี่ก็ได้ใช้ลิปสติกวาดแผนผังจำลองโดยสรุปได้ว่าคุกนรกมีทั้งหมดเจ็ดห้องทุกห้องจะมีคนถูกขังเรียงตามลำดับวันที่ถูกจับตัวมาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดซึ่งเธอและน้องชายถูกจับตัวมาสามวันแล้วเท่ากับว่าทั้งคู่อยู่ในห้องที่สามมันชัดเจนขึ้นเมื่อมีศพลอยผ่านมาให้เห็นทางท่อระบายน้ำนั่นเท่ากับว่าที่หญิงสติไม่ดีพูดเป็นความจริงจะมีคนถูกฆ่าทุกหกโมงเย็นของทุกวันไล่ตั้งแต่ห้องที่เจ็ดย้อนกลับมายังห้องที่หนึ่งหญิงสาวร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวเมื่อรู้ว่าความตายคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆโดยที่ตัวเองไม่สามารถหนีไปไหนได้โผกอดน้องชายผู้เป็นที่รักนี่มันนรกหรือไงมันคือที่ไหนกันแน่พี่ไม่อยากตายแบบนี้ จากนั้นในทุกๆวันที่มีคนตายก่อนหกโมงเย็นซาโตชิจะแวะเวียนไปให้กำลังใจเสมอกระทั่งเหยื่อห้องที่หกและห้าถูกฆ่าตายอย่างไร้ความปราณีก็มาถึงคิวห้องข้างๆที่พวกเขาอยู่ซึ่งเป็นห้องที่สี่ซาโตชิทำอีกเช่นเคยด้วยการแวะเวียนไปพูดคุยเพื่อให้เหยื่อที่ใกล้ถึงเวลาตายรู้สึกผ่อนคลายและปลงทางโลกทว่าหญิงในห้องกลับไม่อยากถูกฆ่าเพียงลำพังเธอก็เลยโอบกอดซาโตชิเอาไว้ในอ้อมแขนไม่เป็นไรนะลูกเรามาตายด้วยกันเถอะเสียงฝีเท้าคืบคลานเข้ามาใกล้ จนความน่าสะพรึงกลัวมาหยุดอยู่หน้าห้องพร้อมกับประตูที่เปิดออกช้าๆกับใบเลือดที่หมายมั่นปั่นร่างเหยื่อให้ขาดเป็นชิ้นๆท่ามกลางอาการสั่นสะท้านของเหยื่อทั้งสองพี่สาวที่ไม่เห็นน้องกลับมาสักทีจึงรู้สึกกระวนกระวายมีบางอย่างแปลกไปทั้งที่ซาโตชิควรจะกลับมาก่อนหกโมงเย็นแต่เมื่อทำอะไรไม่ได้จึงยืนรออย่างมีหวังท้ายที่สุดสิ่งที่เธอเห็นก็คือเลือดแดงฉานไหลปนมากับน้ำเธอร้องไห้ฟูมฟายเมื่อรู้ว่าผู้เป็นน้องต้องมาจบชีวิตลงในขณะที่ตัวเองได้แต่ยืนมองแต่แล้วความหวังก็มาพร้อมกับร่างเล็กๆที่หลบหนีออกมาได้สำเร็จซาโตชิเสียใจที่ช่วยเหลือสาวข้างห้องไม่ได้และต้องเห็นเธอตายอย่างทุรนทุรายผู้เป็นพี่ปลอบและบอกก็ไม่เป็นไรเธอทำเต็มที่แล้วก่อนลงมานั่งพูดคุยถึงตัวฆาตกรโรคจิตซาโตชิบอกว่าเขาตัวใหญ่มากแถมมีเลื่อยไฟฟ้าเป็นอาวุธไม่มีทางที่เราสองคนจะใช้กำลังต่อกรกับมันได้ แล้ววันประหารก็เดินทางมาถึงหญิงสาวและซาโตชิจะถูกฆ่าตายในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าแผนการที่วางไว้จึงได้เริ่มต้นขึ้นผู้เป็นพี่ใช้ยางรัดผมยิงหลอดไฟจนดับได้อย่างแม่นยำทำให้ภายในห้องตกอยู่ในความมืดเมื่อฆาตกรเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าเธอยืนบังผู้เป็นน้องอย่างกล้าหาญเอาน้ำสาดเพื่อเบี่ยงความสนใจอย่าเข้ามานะฉันจะไม่มีวันให้แกทำอะไรน้องชายฉันเด็ดขาดทว่าพลานุภาพของเลื่อยไฟฟ้าไม่ได้ฟังคำร้องขอใดๆมันมุ่งหมายอยากจะดื่มเลือดสองชีวิตตรงหน้าแต่ทันทีที่คมเลื่อยเฉือนลงไปที่เป้าหมายกลับตกหลุมพรางเข้าเต็มๆซาโตชิไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่มันคือร่างเทียมที่สร้างขึ้นจากอุปกรณ์ต่างๆและเสื้อผ้าของน้องชายเพื่ออำพรางสายตาหญิงสาวตะโกนบอกให้ซาโตชิที่ซ่อนตัวอยู่ข้างประตูรีบหนีออกไปเสียนี่เป็นจังหวะดีแล้วผู้เป็นน้องปฏิบัติตามทันทีโดยเหลือเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีที่ได้เห็นหน้าพี่สาวสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้ายก่อนประตูจะถูกปิดตายจากข้างนอกทำให้ฆาตกรไม่สามารถออกมาสังหารใครได้อีกแต่ก็ต้องแลกมาซึ่งชีวิตของพี่สาวที่จะถูกหั่นร่างเป็นพันชิ้นด้วยความโกรธแค้นซาโตชิไม่ปล่อยให้การเสียสละของพี่สาวต้องสูญเปล่าจึงปลดปล่อยเหยื่อที่เหลือให้เป็นอิสระพร้อมกับเหยื่อรายใหม่ที่ถูกจับมาทดแทนเหยื่อรายเก่าที่ตายไปก่อนออกจากสถานที่แห่งนี้หนุ่มน้อยก็ได้หยุดอยู่หน้าประตูห้องของพี่สาวด้วยความที่อดสงสารไม่ได้จึงพยายามเปิดประตูออกแต่ก็ถูกห้ามปรามจากคนที่อยู่ข้างๆซาโตชิร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดหัวใจโดยหลงเหลือเพียงแค่รอยยิ้มของคนที่เขารักล่องลอยอยู่ในความทรงจำตราบนานแสนนานแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Seven Rooms หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่านิยามของความรักที่ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนนั่นก็คือความรักของบุพการีที่มีต่อลูกอีกอย่างก็คือความสัมพันธ์ของพี่น้องนี่แหละครับที่ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดพวกเขาจะยังคงรักกันอย่างเหนียวแน่นเพราะพี่ชายหรือพี่สาวเทียบได้กับเสาหลักของบ้านให้น้องได้ยึดเหนี่ยวมีพี่อยู่ก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดจะหนักหนาแค่ไหนก็รู้สึกปลอดภัยที่ได้อยู่เคียงข้างในทางกลับกันน้องก็คือกำลังใจที่ดีที่สุดเป็นผู้รับฟังที่ดีคอยปลอบโยนในยามที่ผู้เป็นพี่รู้สึกท้อแท้หรือพบเจอปัญหาที่แก้ได้ยากความสัมพันธ์ฉันพี่น้องจึงเปรียบเสมือนไม้ใบเมื่อพ่อแม่คือรากฐานที่มั่นคงพี่ก็ต้องเป็นลำต้นที่แข็งแรงส่วนน้องเป็นใบที่ยึดมั่นจะขาดเหลือสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ฉะนั้นการมีพี่น้องที่ดีจึงเป็นเรื่องที่มีความสุขมากมายแม้ว่าบางครั้งอาจไม่เข้าใจกันสักหน่อยแต่อย่างน้อยก็อยากให้รู้ว่าในใจลึกๆแล้วไม่มีพี่น้องคนไหนที่ไม่หวังดีต่อกันก็ไม่ต่างอะไรกับสถานการณ์ที่ซาโตชิเจอนั่นแหละครับเราจะเห็นได้ว่าไม่มีใครต้องต่อสู้เพียงลำพังท้ายที่สุดแม้จะพยายามจนหัวชนฝาและพบว่าปลายทางคือความตายทางเลือกที่เหลืออาจหมายถึงการที่ใครสักคนต้องยอมสละชีวิตเพื่อให้อีกคนอยู่รอดและไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายเสียสละก็ตามนั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าความรักที่พี่มีต่อน้องและน้องมีต่อพี่คือสมบัติทางใจและสายเลือดที่ล้ำค่าจริงๆครับ Seven Rooms กำกับและเขียนบทโดยมาซากิ อาดาชิจากค่ายผู้ผลิตหนังคุณภาพ Toei Company นี่คือหนังสั้นอีกเรื่องที่สะท้อนได้เห็นถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่พี่มีต่อน้องท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผินสามารถรับชมความรู้สึกของตัวละครและความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ถึงค่าย Toei Company หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใครติดตามอัปเดตข่าวสารและพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนังและแฟนเพจ TEDDY TV